เพื่อไทยจับมือกับภูมิใจไทยนะครับอนุทินระบุแนวทางจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคเพื่อไทยต้องมีการหารือกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทย ย้ำว่ายังเร็วไปที่จะมีการจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีนะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมดิวธีรเดช งามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับคือว่านายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ระบุถึงการหารือจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคเพื่อไทยว่า ทางพรรคเพื่อไทยครับเชิญไปหารือกันก่อนในวันนี้ ซึ่งต่อเนื่องจากการหารือเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ส่วนจะพูดคุยถึงเรื่องของทิศทางร่วมรัฐบาลเลยหรือไม่นั้นนายอนุทินบอกว่าก็ต้องคุยเพราะว่าแต่ละพรรคมีระบบของตนเองซึ่งต้องคุยกับผู้บริหารพรรคและก็กรรมการของพรรคพร้อมกับย้ำว่าการไปคุยกับทางเพื่อไทยเพื่อหารือและก็หาทางออกให้กับบ้านเมือง ส่วนจะพูดคุยกันถึงการแบ่งโควต้ารัฐมนตรีเลยหรือไม่นายอนุทินเนี่ยบอกว่าเร็วไปสำหรับรายละเอียดข้อตกลงในการร่วมรัฐบาลนายอนุทินย้ำว่าขอไปหารือกันก่อนแต่ว่าทางนี้ยอมรับว่าได้มีการบอกเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถติดตามรายละเอียดได้ทุกช่วงข่าวของไทย พี บี เอส กฎหมายลูกสามแล้วก็สื่อออนไลน์ทุกรูปแบบของไทย พี บี เอส และก็ฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาด้วยนะครับ